อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจทะสัสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหุเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติ สัพพทุกขังวินาสันติ สัพพโรคังวินาสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทา สัพพเทวามังปะละยันตุ สัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจถาสสิภูโมจะเทวานัง วุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติ สัพพทุกขังวินาสันติ สัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปะลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจถาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหุเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติ สัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปะลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจถะสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภัง สัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปะลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจถาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม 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 นะโมเมสัพพเทวานังสัพพกรหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจทาสสิภูโมจะเทวานัง วุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม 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 นะโมเมสัพพเทวานังสัพพกรหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจทาสสิภูโมจะเทวานัง วุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจตาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาสันติสัพพะทุกขังวินาสันติสัพพะโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสาเพเทวามังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสธีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจตาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพะทุกขังวินาสันติสัพพะโรคังวินาสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสาเพเทวามังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสธีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจตาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสธีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจตาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสาเพเทวามังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสธีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจตาสสิภูโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสาเพเทวามังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสธีภวันตุเม
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเม